ใส่สวยดีเหมาะเจาะดีก็ผู้หญิงอีกอ่ะ
เหรอ
เออ
ฉันเนี่ยนะ
เออ
สวยดีกว่าผู้หญิงอีกเหรอ
ไอ้พูดนั้นมันก็ย้ำอยู่เนี่ย
อ้าวก็อยากจะรู้ว่าสวยจริงไหม
ก็ก็บอกก็ก็บอกพูดอยู่เนี่ย เออ
ฉันเนี่ยนะ
เออใส่สวยดี
เหรออือหือแล้วหน้าตาสวยไหม
ก็สวยตามกันไปหมด
เหรอ
<laughs>
เขามีคน
เสื้อมันสวยก็หน้าตาก็สวยตามเสื้อซิ
เหรอมีไม่ใช่อะมีคนเขาบอกว่าฉันน่ะสวยเหมือนยาย
<laughs>
เอาจริงๆเขาบอกฉันน่ะสวยเหมือนยาย
เนี่ยเสื้อตัวเนี่ยสวยมันใส่อะ
เหรอ เออก็เขาบอกฉันสวยเหมือนยายอะ
เหมือนกับผู้หญิง
เหมือนผู้หญิงเลยเหรออือ
<laughs>
ก็ฉันเป็นผู้หญิงไม่ใช่เหรอ
เออ
ฮะ
เหมาะเจาะ
ฉันเป็นผู้หญิงไม่ใช่เหรอ
<laughs>
<laughs> ทุกคนสวยจริงอย่างนี้ดอกไม้ว่าเปล่าเนี่ย ยายเขาบอกฉันใส่เสื้อสวย สวยไหม
ก็สวยจริงๆก็ดูสิ
เออก็สวยจริงๆพวกแกว่าสวยไหม
ก็ตาก็เห็นกันอยู่เนี่ยเนี่ย
เอฟซี เออหลักฐานมันฟ้องใช่ไหมว่าสวยจริง
<laughs>
<laughs> ไม่ได้ยายไม่ได้โกหกเขานะ
ก็ก็เห็นอยู่เนี่ยพูดบอกช่องโชงเนี่ย
เออว่าสวยจริง
ใส่สวย
เหรออือหือ สวยเหมือนยาย ฮะ
ไม่เหมือน
ไม่เหมือน ยายสวยกว่า ฮะ
มึงสวยอะสิ
เหรอโอ้โห ยายฉันบอกเขาบอกว่าฉันสวยใส่เสื้อ
คนอ้วนน่ะใส่สวยเหมาะเจาะคนอ้วนน่ะ
ฮะ ฉันอ้วนเหรอ
อ้วนอ้วนน้อยแต่ไม่มากเท่าไหร่
อ้วนหน่อยไม่มาก ใส่เหมาะเจาะใช่ไหม
เหมาะเจาะ
โอ้โห อะไรนะ
ถ้าเป็นผู้หญิงใส่เสื้อตัวนี้หรือกระชอน
ลือกระฉอนโอ้ลือว่าไงอะ
หรือว่าสวยอะสิ
เออแล้วอย่างฉันเนี่ยลือกันไหมนะคนก็ลือไหม
ก็เป็นผู้ชายอะ
อ่ะ
เป็น
<laughs> นี่เขาก็ลือกันนะยาย เขาบอกว่าฉันน่ะหลานยีดอกไม้อะสวยเหมือนยีดอกไม้ โอ้โห
อ่ะดีแล้วเขาว่าเขาสวยอ่ะ
อ๋อถ้าเป็นผู้หญิงนี่ลือกระฉ่อนเลยใช่ไหม
อ่า
เหรอ นี่ก็ลือนะยายนี่เขาก็ลือ โอ้โหสวยเหมาะเจาะดี
เหมาะเจาะ
อืม มีคนเขาบอกว่าจะมาฮะ
รัดรัดกุมดี
รัดกุมดี
อ่า
รัดกุมยังไงอะ
ก็เรียบร้อยที่เนี่ยสม่ำเสมอกันเนี่ยเออ
เนี่ยเหรอ เหรอเรียบร้อยสม่ำเสมอ
เออ
โอ้เขาเย็บมาดีมั้งเสื้อใช่ไหม
ช่างเขาทำดีเนี่ย
เหรอก็เลยใส่ดี
เออคนถักเขาก็ถักสวยด้วย
เหรออือหือสวยนะคะสองยายหลานเนี่ย
เออ อ่า
เนี่ยทุกคนแล้วนาสวยไหมนาสวยเหมือนเสื้อไหม
หน้าก็สวยเหมือนกันสวยตามกัน
เหรอ สวยตามกันใช่ไหม เออนาฉันกันนะเนี่ย
เสื้อก็ใหญ่ หน้าก็ใหญ่เหมือนกัน
<laughs> เนี่ยกันนาฉันก็ยายเหมือนกันเห็นไหมนะเขาบอกสวยเหมือนกันเนี่ยเห็นนะ <laughs> เออจริงนะ
อ่ะ
สวยจริงนะ
เอ้ไอ้นี่ก็พูดแล้วอีกเออ
เออจริงหรือเปล่า
ก็มันก็สวยนะ
อย่าหลอกฉันนะ <laughs>